แต่ความรักจะให้รอดต้องมีรอยยิ้มกับเสียงหัวเราะ แล้วก็มีเซ็กเท่านั้น แล้วไม่ต้องไปให้เขาไปซื้อที่อื่น เข้าใจไหมมากับเราฟรี คุณเคยเจอปัญหาบ้างไหมฮะว่าเราใช้ความมุ่งมั่นอย่างจริงใจและเต็มที่ แต่ไงความรักของคุณมันไม่ดีขึ้นสวัสดีครับผมโค้ชจิ๊บอติกานต์หนุนภักดีนะครับผู้ให้คำปรึกษาด้านความสัมพันธ์และมีความเชี่ยวชาญพิเศษในเรื่องของผู้ชายสำหรับใครก็ตามที่ต้องการจะปรึกษากับผมเป็นการส่วนตัวนะครับสามารถติดต่อมาทางไลน์นี้ครับ และนี่เป็นเคส coaching ผ่านวิดีโอคอลนะฮะซึ่งมีสุภาพสตรีท่านหนึ่งเนี่ยชีมุ่งมั่นมากชีมีความแน่วแน่ แต่ชีบอกว่า ชีใช้ความมุ่งมั่นเนี่ยในการแก้ปัญหาความรักในการพัฒนาความรักของเธอที่มีอยู่แต่มันไม่ได้ผลเลยเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่ามันเป็นเพราะอะไร เป็นเมียที่น่ารักเข้าใจไหมเล่นการอยู่จำไว้นะโหมดที่มันสำคัญมากนะในความรักเนี่ยไม่ใช่เรื่องของการเลี้ยงลูกไม่ใช่เรื่องของถูกผิดไม่ใช่เรื่องของเหตุและผลแต่มันคือเรื่องอะไรก็ตามที่มันสร้างรอยยิ้มกับเสียงหัวเราะได้ทุกวันนั่นน่ะคืออารมณ์ที่ต้องมีเพื่อใช้ในครอบครัวถูกต้องไหมเหตุและผลการต่อสู้การสร้างความมั่นคงอันอันนั้นมันอันนั้นมันแบบมันเพื่อการเอาชีวิตรอดแต่ความรักจะให้รอดต้องมีรอยยิ้มกับเสียงหัวเราะแล้วก็มีเซ็กเท่านั้นแล้วไม่ต้องไปให้เขาไปซื้อที่อื่นเข้าใจไหมมากับเราฟรี สู้ต่ออยู่จิ๊บแนะจิ๊บแนะนำอย่างนี้ดีกว่าเพราะเนื่องจากดูจากลักษณะของเรื่องราวแล้วเนี่ยมันควรจะสู้แล้วเวลาสู้เนี่ยนะตอนที่ you ใช้ความมุ่งมั่นในการต่อสู้อ่ะอย่าใช้โหมดมุ่งมั่นนะ you ต้องใช้โหมดสบายๆโหมดยิ้มเออโหมดน่ารักใช้โหมดนี้ในการต่อสู้เราจะไม่ใช้โหมดมุ่งมั่นมากเพราะมุ่งมั่นมันจะกลายเป็นพฤติกรรมลักษณะแบบทำไมไม่ดีสักทีล่ะนี่กลับมาดีแล้วนะเอออย่าจิ๊บจิ๊บจิ๊บรู้ไงจิ๊บเลยจิ๊บเลยพูดมุมนี้ไง you you เพราะว่าลักษณะ character ของ you มันจะไปทางนี้ไงคราวนี้มุ่งมั่นของ you อ่ะเก็บไว้ใช้กับงานเก็บไว้ใช้กับตอนหาเงินแต่โหมดน่ารักโหมดหัวเราะโหมดยิ้มโหมดเล่นกับลูกเก็บไว้ใช้กับครอบครัวโอเคแบ่งเป็นสองโหมดการเป็นนักบริหารมันต้องบริหารทุกมิติของชีวิตที่แตกต่างกันออกไปครับถูกไหมฮะเราไม่สามารถใช้โหมดมุ่งมั่นแล้วแล้ว you หวังว่าโหมดเนี้ยจะประสบความสำเร็จในทุกๆมุมไม่ได้ you ไปมุ่งมั่นกับพ่อแม่ you ก็ไม่ได้โดนด่าไตชักอะใช่ไหมมุ่งมั่นกับเพื่อน you ก็กลายเป็นคนที่ไม่น่าสนุกด้วยที่จะอยู่ด้วยมุ่งมั่นกับแฟนก็เหมือนไปกดขี่แฟนอย่างเงี้ยไม่ได้ you ต้องมุ่งมั่นกับงานแต่อันอื่น you จะต้องเปลี่ยนสวิตช์โหมดให้เป็นแล้วแล้วใช้โหมดแต่ละอย่างเพื่อความเหมาะสมกับแต่ละมิติของชีวิตถึงจะสำเร็จก็อยู่ให้นึกให้นึกไว้ไงลูกกับสามีแบบหนึ่งจำไว้เพื่อนไอ้อย่างเพื่อนอยู่อยู่กับเพื่อนอยู่ก็คงตลกโปกฮาแบบบ้าบอคอแตกสมมุติเป็นเพื่อนใช่ไหมเห็นป่ะจิ๊บไม่เห็นต้องบอกเลยว่าโหมดเพื่อนทำยังไงอยู่อยู่รู้อยู่แล้วอะอยู่แค่สับสนว่าโหมดกับสามีกับลูกต้องเป็นยังไงแค่นั้นเองโหมดลูกน้องอยู่เป็นได้อยู่โหมดเพื่อนอยู่เป็นได้โหมดลูกค้าอยู่เป็นได้ถูกป่ะโหมดกับสามีกับลูกก็เป็นอีกแบบหนึ่งโหมดกับสามีกับลูกส่วนใหญ่จะใช้ความ positive เยอะๆครับเพราะเนื่องจากมันเป็นมันเป็นแผนกที่เกี่ยวกับความรักเป็นแผนกที่อยู่ใกล้ชิดกับตัวเราเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องของการบริหารบังคับควบคุมไม่ใช่เรื่องแบบนั้นแต่มันเรื่องของความรู้สึกดีถ้าเขารู้สึกดีเราก็จะรู้สึกดีถ้าบ้านรู้สึกดีเราก็จะรู้สึกดีและมีพลังเข้าใจไหม และนี่แหละครับคือความหมายที่แท้จริงของการที่เราจะต้องมีหลายมิติอยู่ในชีวิตของเราเพื่อที่จะใช้โหมดที่ถูกต้องสำหรับใครก็ตามนะฮะที่ต้องการพัฒนาเรื่องความรักให้ลึกซึ้งมากกว่านี้เนี่ยคุณสามารถเรียนคอร์สออนไลน์ของผมซึ่งเรียนผ่าน Facebook เว็บไซต์ถ้าสนใจติดต่อทีมแอดมินผมที่ไลน์นี้ครับ ก็อยากให้ทุกท่านสบายใจนะครับเพราะเรื่องผู้ชายคุณต้องไว้ใจผม get ป่ะ?